I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel บัวขาวมีกังวลขยับชกรุ่น 74 กิโลกรัมครั้งแรก ดวลคิมูระกำปั้นเจ้าถิ่นศึก RIZIN ที่ญี่ปุ่น ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 บัวขาวบัญชาเมฆสุดยอดกำปั้นขวัญใจชาวไทย ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงความพร้อมก่อนไฟต์ดวลมิโนรุ คิมูระ ในศึก RIZIN Landmark 9 ณ เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น ในพิกัดน้ำหนัก 74 กิโลกรัม โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่า ตอนนี้มีความกังวลบ้าง แต่ก็ไม่ประมาทอย่างแน่นอน การชกครั้งนี้ในน้ำหนัก 74 กิโลกรัม และเป็นการชกในกรง ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ต้องมาต่อยในพิกัดนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ขึ้นชกในน้ำหนัก 70 กิโลกรัมมาโดยตลอด ครั้งล่าสุดในแมตช์ที่ต่อยกับแสนชัย ก็ทำน้ำหนักลงไปอยู่ที่ 67 กิโลกรัม ในขณะเดียวกันมีการเปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมามีการส่งสัญญาณจาก K1 ว่าอยากให้บัวขาวบัญชาเมฆกลับมาชกในรายการ K1 World Max 2024 ซึ่งยอดนักสู้ชาวไทยเคยเป็นแชมป์รายการนี้มาแล้วในปี 2004 และ 2006 หรือเมื่อ 18 และ 20 ปีที่แล้ว สำหรับไฟต์เดือดระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆพบกับมิโนรุ คิมูระนักมวยลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิล จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด 3 ยก ในพิกัดน้ำหนัก 74 กิโลกรัมศึก RIZIN Landmark 9 ที่เมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ 23 มีนาคมนี้ แฟนกีฬาชาวไทยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับบัวขาวบัญชาเมฆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ